ความสัมพันธ์ ระหว่าง ปริมาตร ความดัน อุณหภูมิ และมวลค่ะ ของแก๊ส โดยที่ตัวแปรต้นเนี่ย ตัวแปรต้นคือปริมาตร ตัวแปรตาม คือความดัน แล้วก็ตัวแปรควบคุม คืออุณหภูมิค่ะ เอ่อ อันแรกนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและความดันค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและความดันนะคะ ก็คือกฎของบอยล์ค่ะ โดยกฎของบอยล์เนี่ยกล่าวว่าเมื่ออุณหภูมิและมวลคงที่ปริมาตรของแก๊สจะแปรผกผันกับความดัน โดยที่ความดันและปริมาตรมีจะเป็นหน่วยใดก็ได้ค่ะ เอ่อ จากกราฟที่เขาให้มานะคะ ก็คือเมื่อความดันลดลงเนี่ยก็จะมีปริมาตรเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนกราฟนี้นะคะก็จะแสดงให้เห็นว่าปริมาตรเนี่ยแปรผกผันกับความดันค่ะ ก็จะได้สูตรว่า พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง โดยที่ความดันเนี่ยก็คือ P นะคะ มีหน่วยเป็น เอ ที เอ็ม แล้วก็ V เป็นปริมาตร มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรค่ะ โดยที่กฎของบอยล์นะคะ ก็จะมีอุณหภูมิคงที่ และมวลคงที่ค่ะ โดยที่ปริมาตรแปรผกผันกับความดันนะคะ